สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาว Longsci Channel จะมาทำคลิปสนุกสนุกสไตล์ Longsci Channel เพื่อเปิดโปงกล สิบแปด มงกุฎที่เราจะนำมาเฉลยด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Longsci Channel จะได้ไม่พลาดการทดลองสนุกๆจากเราค่ะ
ครับสวัสดีครับพอดีผมได้เห็นคลิปหนึ่งนะครับที่พ่อหมอสามารถใช้น้ำเปล่าจุดเทียนขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำหลักวิทยาศาสตร์ทางวิชาเคมีมาอธิบาย ปรากฏการณ์นี้ได้ว่าเขาสามารถจุดเทียนด้วยน้ำเปล่าได้ยังไง เพราะว่า ในทางวิชาเคมีนั้นธาตุหมู่หนึ่งพวกโซเดียมโพแทสเซียมนะ เมื่อโดนน้ำจะเกิดปฏิกิริยาขึ้นให้เกิดทำให้เกิดความร้อนและประกายไฟซึ่งสามารถที่จะจุดไส้เทียนขึ้นมาได้ซึ่งผมคิดว่าเขาคงจะเอา ธาตุพวกนี้ไปติดไว้ที่ไส้เทียนพอเมื่อโดนน้ำก็เกิดปฏิกิริยาทำให้ เกิดติดไฟขึ้นมาได้ ซึ่งวันนี้ผมได้นำโซเดียมนะครับผม โลหะโซเดียมเนี่ยจะมาทดลองให้ดูว่าเมื่อโดนน้ำแล้วเขาเกิดปฏิกิริยากันยังไงนะครับนี่ครับโลหะโซเดียมนะครับผม นี่ก็คือน้ำเปล่าธรรมดา เมื่อเรา เอาโลหะโซเดียม ออกมาแล้วนะครับผมออกมาจากขวดซึ่งในอยู่ในขวดเนี่ยมันจะเก็บไว้เก็บแช่ไว้ในน้ำมันนะครับ เพราะว่าโลหะพวกนี้มันทำปฏิกิริยากับ น้ำธรรมดาน้ำเปล่าเนี่ยครับผม เดี๋ยวผมจะเอาน้ำหยดลงไปให้ดูนะครับ เมื่อโลหะโซเดียมโดนน้ำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม นะครับ เกิดเป็นควันขึ้นมา
อุ้ย
เปิดเลยครับผม นี่แหละครับความร้อนแรงของโลหะโซเดียม เมื่อโดนน้ำเกิดปฏิกิริยานะครับผม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมช่อง Longsci Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ